แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทยประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทยปี 2025 พร้อมด้วย intro ช่อง Gear Hub และมี hook เร็ว 30 วินาทีตามที่คุณขอครับ ไม่มีหัวข้อ hook 30 วินาที ภาษาไทย เตรียมตัวให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้อาจเปลี่ยนสมดุลทางทหารของทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 ที่ทำให้ชาติยักษ์ใหญ่อย่างอินเดีย ฝรั่งเศสและเกาหลีเหนือถึงกับตะลึงมันเร็วมันแรงและแม่นยำระดับอันตราย แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือ ราคาของมันถูกกว่าที่ใครจะคาดคิดไว้มาก อยู่กับเราจนจบคลิปนี้แล้วคุณจะรู้ว่าขีปนาวุธใหม่ของไทยมีพลังมากแค่ไหน และมีมูลค่าเท่าไหร่ในโลกแห่งความเป็นจริง intro ช่อง Gear Hub ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหาร ยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยและพลังทางอากาศที่กำหนดอนาคตของโลก หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธลับ เครื่องบินรบและนวัตกรรมทางทหารระดับโลกที่นี่คือที่ของคุณ ตอนนี้ไปดู ขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ปี 2025 กันเลยครับ ประเทศไทยกำลังสร้างชื่อครั้งใหญ่ในเวทีเทคโนโลยีทางทหาร หลังจากที่รัฐบาลและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ทุ่มงบวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปี ผลลัพธ์คือ Raven Strike 25 ขีปนาวุธยุทธวิธีรุ่นล่าสุดที่สะเทือนวงการป้องกันประเทศในภูมิภาค ขีปนาวุธ Raven Strike 25 สามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์มทั้งจากพื้นดินเรือรบ หรือแม้แต่จากเครื่องบินรบทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงมากในสนามรบจริง ระยะยิงสูงสุดกว่า 400 กิโลเมตร และความคลาดเคลื่อนของเป้าหมายน้อยกว่า 2 เมตร ถือว่าเป็นระดับความแม่นยำที่เหนือชั้นเมื่อเทียบกับอาวุธในระดับราคาเดียวกัน สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองคือ ความเร็ว Raven Strike 25 สามารถพุ่งได้ถึง Mach 4 หรือ 4 เท่าของความเร็วเสียงจัดว่าเป็นขีปนาวุธเกือบไฮเปอร์โซนิก ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมอาวุธไทย การออกแบบโครงสร้างภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีฝรั่งเศส ผสมผสานกับวัสดุน้ำหนักเบาและทนความร้อนสูงจากความร่วมมือของอินเดีย โดยใช้ไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบหลัก ทำให้ตัวขีปนาวุธมีความแข็งแรงและสามารถทนแรงดันจากความเร็วสูงได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบนำวิถีของ Raven Strike 25 คือสิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกทึ่ง มันใช้เรดาร์แบบ Active คู่กับเซ็นเซอร์อินฟราเรด สามารถปรับเส้นทางได้อัตโนมัติแบบเรียลไทม์ หากศัตรูใช้ระบบต่อต้าน มันสามารถหลบหลีกและปรับเป้าหมายใหม่ได้ในพริบตา ระบบซอฟต์แวร์ของมันถูกพัฒนาโดยทีม AI ไทยแท้ซึ่งสามารถแยกแยะเป้าหมายหลอกและคำนวณเส้นทางใหม่ได้อย่างแม่นยำ ในสงครามยุคใหม่ใครมีเทคโนโลยีเหนือกว่า คนนั้นชนะ และประเทศไทยกำลังประกาศให้โลกรู้ว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคแห่ง ขีปนาวุธอัจฉริยะ อย่างแท้จริง ราคาของ Raven Strike 25 ทำให้หลายประเทศต้องตกใจรายงานระบุว่าขีปนาวุธ 1 ลูกมีราคาประมาณ 1.8 ถึง 2.2 ล้านดอลลาร์ถูกกว่าขีปนาวุธจากต่างประเทศที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันเกือบครึ่งหนึ่ง เช่น Exocet ของฝรั่งเศสหรือ BrahMos ของอินเดีย เพราะต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง หลายประเทศในอาเซียนเช่นเวียดนามและฟิลิปปินส์แสดงความสนใจอยากซื้อลิขสิทธิ์การผลิต ซึ่งอาจทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีขีปนาวุธของภูมิภาคในไม่ช้า โครงการ Raven Strike เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2018 โดยเป็นความร่วมมือระหว่าง DTI กับกองทัพไทยเดิมทีเป็นเพียงโครงการขีปนาวุธร่อนระยะกลาง แต่เมื่อได้รับความร่วมมือจากฝรั่งเศสและอินเดีย โครงการนี้ก็ถูกยกระดับสู่มาตรฐานใหม่ การทดสอบในปี 2024 ประสบความสำเร็จอย่างสูงจากการยิงทดสอบทั้งหมด 5 ครั้งเป้าหมายถูกทำลายอย่างแม่นยำถึง 4 ครั้งนับเป็นสัญญาณชัดเจนว่าขีปนาวุธไทยได้ก้าวเข้าสู่มาตรฐานโลกแล้ว รัฐบาลไทยประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าจะเริ่มสายการผลิตในปี 2025 โดยมีเป้าหมายผลิตปีละประมาณ 60 ลูก เพื่อเสริมแสนยานุภาพให้กับกองทัพไทย และเตรียมไว้สำหรับการส่งออกในอนาคต ในมุมมองยุทธศาสตร์ Raven Strike 25 ไม่ใช่แค่ อาวุธ แต่คือ สัญลักษณ์แห่งอำนาจใหม่ ของประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศอีกต่อไป รายงานบางฉบับระบุว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดหัวรบได้หลายประเภท ทั้งหัวรบเจาะเกราะหัวรบระเบิดแรงสูงและหัวรบเจาะใต้พื้นดินเหมาะสำหรับทั้งการโจมตีเรือรบและฐานทัพ ราคาชุดระบบเต็มรูปแบบ รวมเครื่องยิงระบบควบคุม และเรดาร์อยู่ที่ราว 30 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีตะวันตกที่มีราคาสูงกว่า 2 เท่า นอกจากนี้ยังใช้เชื้อเพลิงแข็งที่ผลิตในประเทศ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ช่วยลดการนำเข้าและเพิ่มความมั่นคงทางอุตสาหกรรมไทยอย่างมาก นี่คือการก้าวสู่ความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีของแท้ DTI ยังได้ประกาศว่าในอนาคตอันใกล้ ไทยกำลังพัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่อาจมีความเร็วถึง Mach 6 ซึ่งจะเข้าสู่ระดับไฮเปอร์โซนิกอย่างแท้จริงหากสำเร็จประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ชาติที่มีเทคโนโลยีแบบนี้ รองจากสหรัฐอเมริการัสเซียและจีน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่มันคือก้าวสำคัญของชาติ ที่แสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพของคนไทย ที่สามารถสร้างอาวุธล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีของตนเอง การลงทุนทั้งหมดในโครงการอยู่ที่ประมาณ 800 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ และรัฐบาลเชื่อว่าจะสามารถคืนทุนได้ภายในไม่กี่ปีจากการส่งออกและความร่วมมือระหว่างประเทศ ประเทศไทยกำลังพิสูจน์ว่า เราไม่ได้แค่ซื้ออาวุธ แต่เราสร้างมันได้ นี่คือความภาคภูมิใจของชาติ และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งพลังทางทหารไทย คุณคิดยังไงกับ Raven Strike 25 ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยปี 2025 นี้ มันจะเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Gear Hub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปไกลกว่าข่าว เราจะพาคุณเห็นพลังที่แท้จริงของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของพลังแห่งอนาคตจาก Gear Hub เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประเทศไทย 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธ Raven Strike 25 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทางทหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Gear Hub เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลังเอเชีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Defesa Global ต้องการให้ผมทำเวอร์ชั่นภาษาไทยบวกโปรตุเกส 2 ภาษา เหมือนสคริปต์ก่อนหน้านี้ไหมครับ จะเหมาะมากสำหรับผู้ชม 2 ประเทศ ไทยบราซิล ในช่อง Gear Hub ของคุณ แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทยประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทยปี 2025 พร้อมด้วย intro ช่อง Gear Hub และมี hook เร็ว 30 วินาทีตามที่คุณขอครับ ไม่มีหัวข้อ hook 30 วิ